สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลแตนนะคะ เซลแตนประจำอยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญของเรานั่นเองนะคะ มีอีกหนึ่งสาขาค่ะ อยู่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ และวันนี้จ้าวันนี้วันดีฤกษ์ดีนะจ๊ะฤกษ์สะดวก เซลแตนก็มีส่งมอบรถที่บ้านลูกค้าค่ะ ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วใกล้ๆบ้านเรานั่นเองนะคะ ลูกค้ามาดูรถทางหน้าร้านจ้ะมาดูรถทางหน้าร้าน และเราก็ให้ไฟแนนซ์ไปจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ รู้ผลภายใน สาม วัน วันนี้ได้ฤกษ์รับรถแล้วจ้ะอ่ะวันนี้รอดูคลิปของเซลแตนนะคะ จะมีพนักงานไปส่งรถให้ที่อำเภอวัฒนานครนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออยนะคะ ตอนนี้ได้ออกรถกับบริษัทสมชายนะคะ บอกที่คนที่อยากได้รถนะคะ เออมาออกอยู่บริษัทนี้ค่ะ ดีใช่ไหมบริการดีค่ะ รถเร็วทันใจค่ะ <laughs> รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะ ค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งภาคตะวันออก อนุมัติภายใน สาม ชั่วโมง เอกสารครบ รับรถกลับบ้านได้เลย รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย